ให้เซโนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ วันนี้แหม่มจะมารีวิวลิปสติกใหม่ค่ะที่ทาง 4U2 ออกมานั่นเอง โดยชื่อรุ่นของเขานะคะ มีชื่อว่า Touch My Lip ค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็น่าจะแปลประมาณว่ามาสัมผัสริมฝีปากของฉันสิ ซึ่งรุ่นนี้นะคะทาง 4U2 เนี่ยออกสีมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 18 สีค่ะ พูดเลยนะคะว่าเลือกยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขนาดแหม่มเองเนี่ยยังงงๆตัวเองเลยค่ะว่าเอ๊ะสีนั้นก็สวยนะ สีนี้ก็สวยนะ ยังไงดีล่ะ อะไรแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเป็นเหมือนแหม่มแน่ๆ หรือว่าแหม่มเป็นคนเดียวก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันมีสีเยอะมากเลยอะทุกคน แต่ทาง 4U2 นะคะเขาก็มีการแบ่งภาพนะคะที่เป็นเฉดสีแต่ละสีไว้นะคะ เพื่อให้ทุกๆคนนะคะสามารถเลือกสีได้อย่างง่ายดายขึ้นค่ะ และแหม่มนะคะก็ตัดสินใจซื้อมาได้นะคะ ทั้งหมด 6 สีนี้นั่นเองค่ะ โดยลิปของเขานะคะแท่งละ 159 บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. Doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, ba-dum, ba-dum. Doobie-doo-bo-um, ba-dum, ba-dum. Doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, ba-dum, ba-dum. Doobie-doo-bo-um, ba-dum, ba-dum, bum. I haven't gotten used to your scent. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles. You have a thousand eyes.
เราจะมาเริ่ม swatch ที่สีแรกกันนะคะ แหม่มจะ swatch แบบ ombre นะคะ แบบไล่สีแล้วก็แบบ full lip นะคะ ก็คือแบบเต็มปากนะคะ โดยแหม่มจะใช้พู่กันในการเกลี่ยนะคะ เพราะว่าที่แหม่มใช้เองนะคะ แหม่มรู้สึกว่าไม่ว่าจะใช้พู่กันหรือนิ้วนะคะ ก็คือสามารถเกลี่ยได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้พู่กันนะคะ มันจะทำให้สีที่ได้เนี่ยมีความฟุ้งมากกว่า เพราะว่าพู่กันมันเล็กกว่านิ้วใช่ไหมคะ นิ้วมันจะแบบกะยากนิดนึง แต่สามารถเกลี่ยได้เหมือนกันค่ะ ถ้างั้นเราไปเริ่ม swatch กันเลยค่ะ
You have a thousand eyes that never fall asleep.
Maybe I will never leave you when I'm in love with your beauty. Oh, for now, you can rest easy, oh. Because for now, New York, you have a hold on me. Because for now, New York, you have a hold on.
หลังจากที่แหม่มได้ลองใช้นะคะแหม่มรู้สึกว่าลิปตัวนี้นะคะสามารถเกลี่ยเบอร์นะคะได้เหมือนลิปสไตล์เกาหลีเลยค่ะซึ่งคิดว่าสาวๆหลายคนนะคะที่ชอบทาลิปแบบเบอร์ริมฝีปากเนาะแบบ ombre เนี่ยจะต้องชอบมากแน่นอนค่ะ ถ้าถามว่ามันเบาสบายปากไหมใช่ไหมคะก็คือถ้าเราทาแบบเบาๆทาแบบบางๆอะค่ะมันก็คือจะเบาสบายปากมากเลยแต่ว่าถ้าเราทาแบบ full lip นะคะแบบหนักสีเข้มขึ้นมาหน่อยสีจัดหน่อยอย่างเงี้ยตอนช่วงที่มันยังไม่เซ็ตตัวค่ะอาจจะรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยนิดนึงแต่พอมันเซ็ตตัวนะคะก็คือเบาสบายปากเลยค่ะทุกคน ก็คือไม่ได้รู้สึกหนักปากเลยเนาะ อันนี้แหม่มทาลิปไปได้ครึ่งชั่วโมงหลังจากลิปเซ็ตตัวจะมีความ matte ระดับหนึ่งนะคะแหม่มซับปากต่อด้วยทิชชู่และลอง test กับแมสดูว่าสีจะหลุดหรือไม่พบว่าสีหลุดออกมาน้อยมากค่ะดูจากในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ทั้งนี้จากที่ได้ใช้มาถ้าลิปยังไม่เซ็ตตัวลิปจะเลอะแมสนะคะ สำหรับลิปนี้เนี่ยเขามีการเคลมว่าคนปากแห้งนะคะสามารถใช้ได้แหม่มเป็นคนปากแห้งใช่ไหมคะแหม่มรู้สึกว่าถ้าปากแห้งจริงๆเลยแล้วเราไปใช้ลิปตัวนี้แหม่มคิดว่ามันจะเห็นรอยแห้งอะค่ะของริมฝีปากเนาะซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ถ้าใครเป็นคนปากแห้งเนี่ยแหม่มคิดว่ายังไงก็น่าจะต้องทาลิปมันนะคะเพราะว่าถ้าเราทาลิปมันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการบำรุงปากให้นุ่มชุ่มชื้นก่อนที่เราจะทาลิปนั่นเองซึ่งมันจะทำให้ finish look ที่ได้เนี่ยดูสวยดูเรียบเนียนดู smooth แล้วก็น่าจุ๊บมากกว่าเนาะ น่าจุ๊บเลยใช่ไหมคะน่าจุ๊บเลยนั่นแหละ <laughs> แต่ว่านะคะถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ปากไม่ได้แห้งแบบว่าปากนุ่มชุ่มชื้นอยู่แล้วแหม่มคิดว่าตัวนี้อาจจะใช้ได้โดยไม่ต้องทาลิปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่แหม่มได้ swatch ไปนะคะแหม่มรู้สึกว่าลิปที่เราทาในแบบ ombre เนี่ยมันจะมีเฉดสีที่แหม่มซื้อมาใกล้เคียงกันอยู่เนาะที่เป็นโทนชมพูนะคะแบบ11 12แล้วก็ที่เป็นโทนแดงเนาะก็คือแบบ16กับ18ใช่ไหมคะอันเนี้ยพอเราทาแบบ ombre นะคะสีที่เกลี่ยได้อะค่ะมันดูแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเราทาแบบเต็มลิปนะคะแบบ full lip เนี่ยแยกออกทันทีเลยค่ะว่าสีมันต่างกันจริงๆเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการช่วยให้ตัดสินใจซื้อได้นะคะแต่สำหรับใครที่ยังงงๆ เอ๊ะ จะเอาสีไหนดีนะ เพราะว่าสีเขามีตั้ง 18 สีใช่ไหมคะ แหม่มอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ดู guideline จากภาพที่ทาง 4U2 เขาออกมาให้ค่ะ เขามีแบ่งเฉดสีนะคะ ไว้ให้ก็คือตั้งแต่นูดส้ม นูดชมพู ส้ม น้ำตาล ชมพู แล้วก็แดงนะคะ หลังจากดูเฉดสีเขาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆถามตัวเองนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบเฉดสีประมาณไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยไปเลือกความเข้มอ่อนนะคะ ของสีนั้นๆค่ะ น่าจะช่วยทำให้ตัด choice ออกไปได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่านะคะสำหรับใครที่ชอบทุกสีเลยนะคะ ทั้งหมด 18 สีเนี่ย ก็จัดเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าถึงเราจะมีปากเดียวนะคะ แต่เรามีลิปกี่แท่งก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจนี่ <laughs> ถ้างั้นนะคะเพื่อ
About long before we met.
เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่
You're winsome and you're young, at least that's what they said.
เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ <coughs> เอาใหม่
Underneath your glitter and your gold,
เอาใหม่
you can't deny the fact that you are growing old.
โอเค เอาใหม่ นะคะเอาใหม่นะคะโอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ
You have 1,000 eyes
อะไรวะ เอาใหม่เอามาทีนี้จะเป็น โอเค
that never fall asleep.
ว่าสวอชที่มือเนี่ย
Someday I will leave you
เอาใหม่ เอาใหม่
when I've had enough of your beauty.
<laughs>
Doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, ba-dum, ba-dum, doobie-doo-bo-um.